ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน
มีบางสถานที่ที่คนไม่กล้าพูดชื่อมันดังๆ ไม่ใช่เพราะกลัวผี แต่เพราะกลัวว่า ถ้าเอ่ยถึงมันมากเกินไป มันจะรู้ว่าคุณยังจำมันได้ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย มหาวิทยาลัยที่คนภายนอกมองว่าเงียบ สงบ รายล้อมด้วยภูเขา ตอนเช้ามีหมอก ตอนเย็นมีลมหนาว และมีตึกเรียนเก่าแก่ที่ยืนอยู่มานานกว่า 30 ปี ในบรรดาตึกเรียนทั้งหมด มีตึกหนึ่งที่นักศึกษามักจะรีบลง ถ้าเรียนเสร็จแล้วไม่มีธุระ ตึกนั้นคือตึก B และในตึก B มีชั้นหนึ่งที่ไม่มีใครอยากอยู่เกินจำเป็น ชั้น 3 ไม่ใช่เพราะมันร้อน ไม่ใช่เพราะมันเก่า แต่เพราะทุกคนรู้ตรงกันว่า บนชั้นนั้นมีห้องน้ำที่ไม่เคยว่างจริง ถ้ามหาวิทยาลัยคือที่ที่ควรปลอดภัยที่สุด ตึกเรียนก็ควรเป็นที่ที่อย่างน้อย ไม่มีอะไรจ้องมองคุณตอนเดินคนเดียว แต่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายไม่ได้เป็นแบบนั้น ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยเก่า ตั้งอยู่เชิงเขา เช้าเช้ามีหมอก เย็นเย็นอากาศเย็นจนเสื้อยืดบางๆ เอาไม่อยู่
ตึกเรียนหลายหลังถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคที่ความปลอดภัยยังไม่ใช่คำสำคัญ ในบรรดาตึกทั้งหมด มีตึกหนึ่งที่นักศึกษามักจะพูดตรงกันโดยไม่ต้องนัดหมายว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าอยู่เกิน6 โมง ตึกนั้นชื่อว่าตึกบี ผมชื่อภาคิน นักศึกษาคณะสังคมศาสตร์ปี2ไม่ได้เรียนเก่ง ไม่ได้เด่น เป็นแค่เด็กมหาวิทยาลัยที่ใช้ชีวิตวนอยู่ระหว่างห้องเรียน ร้านข้าว หอพัก ปีหนึ่งผมแทบไม่เคยขึ้นตึกบี แต่พอขึ้นปี2วิชาเรียนรวมหลายวิชาถูกย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยเฉพาะวิชาที่เรียนตอนเย็น เลิกทีหนึ่งก็เกือบ6 โมงครึ่ง ครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าตึกนี้แปลก ไม่ใช่เพราะเรื่องผี แต่เพราะความเงียบ ตึกบีไม่ได้ร้าง มันยังใช้งานปกติ แต่หลัง6 โมงเย็น เสียงมันหายไปทีละอย่าง เสียงคุย เสียงเดิน เสียงเก้าอี้ลากพื้น
เหมือนมีใครค่อยๆ ปิดเสียงโลก เหลือแค่เสียงฝีเท้าของตัวเอง กับเสียงไฟฟลูออเรสเซนต์ที่ดัง และบนตึกนี้มีชั้นหนึ่งที่เงียบกว่าทุกชั้น ชั้น 3 ไม่ใช่เพราะไม่มีห้องเรียน แต่เพราะนักศึกษาจะรีบลงทันทีที่เรียนเสร็จ ไม่มีใครนั่งรอ ไม่มีใครจับกลุ่มคุย ไม่มีใครแวะเข้าห้องน้ำ ใช่ ห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงฝั่งเหนือของชั้น 3 ถูกปิดใช้งานมานาน ประตูถูกคล้องโซ่ ติดป้ายกระดาษสีเหลืองซีดเขียนด้วยตัวหนังสือจางๆว่า ปิดใช้งาน ไม่มีเหตุผล ไม่มีคำอธิบาย ตอนแรกผมไม่ได้สนใจ จนกระทั่งเริ่มสังเกตว่า พื้นหน้าประตูห้องน้ำนั้นมักจะเปียก ไม่ใช่เปียกแบบน้ำหก แต่มันเหมือนมีน้ำซึมออกมาเรื่อยๆ
ทั้งที่ท่อไม่แตก ทั้งที่ห้องน้ำถูกล็อก ผมเคยถามเพื่อน เพื่อนก็บอกแค่ว่า อย่าไปยุ่ง มันปิดเพราะมีเรื่องคำว่ามีเรื่องในมหาลัยมักไม่ใช่เรื่องเล็ก คืนหนึ่ง ผมนั่งกินข้าวหน้าหอ กับต้นเพื่อนสนิทที่เรียนคณะเดียวกัน ต้นเป็นคนพูดตรง ไม่ใช่สายแต่งเรื่อง ถ้าพูดอะไรออกมา มันมักมีที่มา ผมเล่าให้ต้นฟังเรื่องพื้นเปียก ต้นไม่ถามต่อ เขานั่งเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า มึงรู้ไหม เขาปิดห้องน้ำชั้น 3ไม่ใช่เพราะมันเสีย ผมเงยหน้ามอง ต้นไม่สบตา เขาปิด เพราะมันไม่เคยว่างคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศโต๊ะข้าวเย็นลงทันที
ต้นเล่าว่า ตอนเขาเป็นปีหนึ่ง มีข่าวลือเรื่องเด็กผู้หญิงฆ่าตัวตายในห้องน้ำชั้น 3ข่าวจริงไม่เคยถูกประกาศ อาจารย์ไม่พูด มหาลัยไม่ยอมยืนยัน แต่หลังจากวันนั้นมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น นักศึกษาบางคนบอกว่า ได้ยินเสียงน้ำเปิดตอนกลางคืนทั้งที่ตึกปิด บางคนบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนหน้ากระจก แต่พอเดินเข้าไปดู กระจกกลับว่างเปล่า ที่หนักที่สุดคือ มีนักศึกษาหลายคนที่เข้าไปแล้ว ออกมาไม่เหมือนเดิม บางคนมีอาการทางประสาท บางคนลาออก บางคนไม่กลับมาเรียนอีกเลย ผมถามต้นว่า มึงเชื่อเหรอ ต้นตอบทันทีโดยไม่ลังเล
กูไม่อยากเชื่อ แต่กูรู้จักคนที่เคยเข้าไป
คืนนั้นผมกลับหอด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรติดอยู่ในหัว ทั้งที่ยังไม่เห็นอะไรกับตา จนกระทั่งคืนหนึ่งในสัปดาห์ถัดมา ผมลืมแฟ้มเอกสารไว้บนชั้น 3 เอกสารสำคัญต้องใช้เช้าวันถัดไป ผมไม่มีทางเลือกต้องกลับไปเอา ตอนนั้นเกือบ4 ทุ่ม ตึกบีปิดไฟเกือบหมด เปิดไว้แค่ไฟโถงกลาง ผมเดินขึ้นบันได เสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนในโถง ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็น พอถึงชั้น 3 ความเงียบมันหนากว่าทุกครั้ง เหมือนอากาศไม่ไหล ผมเดินไปตามทางเดิน ผ่านห้องเรียนที่ปิดไฟหมด จนเกือบถึงปลายทางเดินฝั่งเหนือ แล้วผมก็หยุด เพราะผมได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน เสียงนั้นคือ เสียงน้ำไหล
ไม่ใช่เสียงหยด ไม่ใช่เสียงซึม แต่มันคือเสียงก๊อกน้ำที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ดังมาจากหลังประตู ห้องน้ำที่ถูกคล้องโซ่ ห้องน้ำที่ไม่ควรมีใครอยู่ ผมยืนแข็ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในหู ผมไม่กล้าเดินเข้าไปดู ไม่กล้าตะโกนถาม ผมแค่ถอยหลัง แล้วรีบลงจากตึกทันที แต่ตั้งแต่นาทีนั้น ผมรู้แล้วว่า ห้องน้ำชั้น 3ไม่ได้ปิดเพราะไม่มีคนใช้ มันปิด เพราะยังมีใครบางคนใช้งานมันอยู่ หลังจากคืนนั้น คืนที่ผมได้ยินเสียงน้ำไหลจากห้องน้ำที่ถูกคล้องโซ่ ผมพยายามหลอกตัวเองอยู่หลายครั้งว่า มันอาจเป็นท่อเก่ารั่ว อาจเป็นแรงดันน้ำในตึก หรืออาจเป็นผมคิดมากเพราะฟังเรื่องเล่ามากเกินไป แต่ความจริงมีอย่างหนึ่งที่ทำให้ข้อแก้ตัวพังทันที
เสียงน้ำมันหยุดตอนผมหยุดเดิน แล้วมันดังขึ้นตอนผมขยับเข้าใกล้ มันไม่เหมือนท่อ มันเหมือนมีคนเล่นกับจังหวะหัวใจผม วันถัดมาผมไม่อยากเล่าให้ใครฟัง เพราะกลัวโดนล้อว่ากลัวผี แต่ความรู้สึกมันอัดอยู่ในอก จนสุดท้ายผมก็หลุดเล่าให้ต้นฟัง ตอนนั่งอยู่ร้านกาแฟหน้าคณะ ต้นไม่ได้หัวเราะ ไม่ได้ทำหน้าตื่น เขาแค่ถอนหายใจเหมือนคนที่ได้ยินสิ่งที่ไม่อยากได้ยิน กูบอกแล้ว ต้นพูด มันไม่เคยว่าง ผมถามต้นว่าถ้ามันมีคนอยู่จริงแล้วเป็นใคร ต้นมองไปทางอื่นแล้วพูดเหมือนกลืนคำ เขาเรียกกันว่า พี่อะไรสักอย่าง กูไม่อยากเอ่ยชื่อ มันเหมือนเอ่ยแล้วมันจะจำได้ ผมไม่ชอบประโยคนั้นเลย ไม่ชอบความรู้สึกที่ว่าการพูดถึงเป็นเหมือนการเคาะประตูเรียก แต่ในมหาลัยเรื่องแบบนี้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งปิด ยิ่งลือ และที่สำคัญ คนชอบลองของมักไม่เชื่อคำเตือน
ข่าวเรื่องเสียงน้ำในตึกบีไหลไปตามกลุ่มไลน์ปี2จากนั้นก็ไหลไปถึงปี1เหมือนน้ำที่หยุดไม่อยู่
2 วันต่อมาตอนพักกลางวัน ผมกำลังกินข้าวกับต้นและกอล์ฟ เมย์ก็เดินเข้ามาแบบไม่เกรงใจ เมย์เป็นเด็กปีหนึ่ง หน้าตาดีแบบกล้องลัก นิสัยตรงๆ หัวไว ชอบพูดแบบไม่อ้อม และมีความมั่นใจระดับที่ทำให้คนอื่นเงียบ เธอวางถาดลงแล้วถามทันที
พี่พาคินใช่ไหม ที่บอกว่าได้ยินเสียงน้ำจากห้องน้ำชั้น 3
ผมชะงัก ต้นทำหน้าหนักใจ กอล์ฟก้มหน้าเหมือนอยากหายตัว ผมตอบสั้นๆว่า อืม เมย์หัวเราะเบาๆ
พี่เชื่อจริงหรอว่ามีผี มันอาจเป็นท่อน้ำเก่าก็ได้
ต้นพูดทันที ถ้าอยากลองไปลองคนเดียว เมย์ยิ้มเหมือนคนชนะ
ถ้าลองคนเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้น ใครจะเป็นพยานล่ะพี่
คำว่าพยานทำให้ผมรู้สึกแปลก เหมือนเรื่องนี้กำลังเปลี่ยนจากข่าวลือไปเป็นเกมพิสูจน์อะไรสักอย่าง และผมไม่ชอบเกมแบบนี้
แต่เมย์ไม่หยุด เธอชวนตรงๆ
คืนนี้ขึ้นไปกัน เที่ยงคืน เอาให้รู้ว่ามีอะไรจริงไหม ถ้ามีผีจริงหนูจะขอโทษ ถ้าไม่มีพี่ก็เลิกกลัว
ประโยคนั้นจี้ถูกใจคนฟัง เพราะมันคือการท้าทายตรงๆ มันทำให้คนที่ลังเลกลายเป็นคนที่กลัวเสียหน้ากอล์ฟส่ายหัวทันที กูไม่ไป เมย์หันไปมองกอล์ฟและพูดเสียงเรียบ
งั้นก็อย่าพูดว่ากลัวเลย พูดว่าไม่กล้าง่ายกว่า
กอล์ฟหน้าเสีย ต้นกำหมัด ผมรู้ทันทีว่าเมย์กำลังดึงพวกเราเข้าไปด้วยการกดศักดิ์ศรี ผมพยายามตัดบท เออ ไว้ก่อน เดี๋ยวดูอีกที แต่คำว่าไว้ก่อนในโลกของคนอยากลองของ มันแปลว่าตกลง คืนนั้นทั้งวันผมเรียนเหมือนเดิม
ทำงานพิเศษเหมือนเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม ผมเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เสียงก๊อกน้ำในห้องน้ำชั้นหนึ่งเหมือนเปิดนานเกินปกติ ไฟทางเดินชั้นสองกระพริบถี่เหมือนมีอะไรแทรกในระบบ และที่แปลกที่สุดคือ ตอนเย็นก่อนกลับ ผมเดินผ่านตึกบีโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วผมเห็นมีรอยน้ำเป็นทางยาว ลากจากบันไดขึ้นไปทางชั้น3เหมือนมีคนเดินเท้าเปียกขึ้นไปแล้วไม่เช็ดมัน ไม่แคร์ใคร เหมือนประกาศว่านี่คือทางของกู ผมหยุดมองอยู่นานแล้วรีบเดินหนี เพราะความคิดหนึ่งโผล่ขึ้นมาเองแบบไม่ต้องเชิญ ถ้ามันไม่มีใครอยู่ แล้วใครทำรอยน้ำใกล้เที่ยงคืน ผมได้รับข้อความจากเมย์ในกลุ่ม
เจอกันหน้าตึก B 5 ทุ่ม 25 เอาไฟฉาย slash power bank มาด้วย ใครไม่มาก็แล้วแต่นะ
ประโยคใครไม่มาก็แล้วแต่ มันไม่ได้ปล่อยให้เลือก มันคือการจิกกัดเงียบๆ ผมเกือบจะไม่ไปจริงๆ แต่ความกลัวบางอย่างมันซ้อนกัน กลัวผีกับกลัวโดนตราหน้าว่าขี้กลัว และความกลัวแบบหลังมักชนะเสมอในวัยนี้ 23:50 น.เรามาเจอกันหน้าตึกบี มี4คนตามเดิม ผม ต้น เม และกอล์ฟ กอล์ฟมาด้วยทั้งที่ปากบอกไม่ไป สีหน้าเขาซีดเหมือนคนอดนอนหลายวัน มือสั่น สายตาไม่กล้ามองตึกนานๆ เมเหมือนคนไปเที่ยว ถือโทรศัพท์ติดไฟฉาย ถือเครื่องดื่มกระป๋อง ยิ้มแบบคนมั่นใจ ต้นเดินนำไม่พูดอะไร แต่ผมเห็นชัดว่าต้นไม่ได้อยากทำเรื่องนี้เลย เขามาเพราะไม่อยากปล่อยผมมาเอง เราเดินเข้าไปในตึก ความเย็นในตึกมันเย็นกว่าข้างนอก
ทั้งที่เชียงรายกลางคืนก็หนาวอยู่แล้ว แต่ในตึกบีมันเหมือนหนาวแบบแห้งๆ หนาวที่ทำให้คอฝืด เหมือนอากาศไม่ใช่อากาศ พอขึ้นบันไดถึงชั้น 2เมย์หยุดและหัวเราะเบาๆ
เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย
แต่เสียงหัวเราะของเธอเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด มันไม่ก้อง ไม่สะท้อน เหมือนตึกนี้ไม่อยากให้เสียงคนอยู่ เราเดินขึ้นถึงชั้น 3 ไฟทางเดินติดแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งมืดสนิท เหมือนแบ่งเส้นชัดเจนว่า ตรงนี้เป็นเขตของใครบางคน เรามาถึงโซนฝั่งเหนือ ตรงปลายทางเดินที่มีประตูห้องน้ำหญิง ประตูถูกคล้องโซ่จริง มีป้ายปิดใช้งานจริง แต่พื้นหน้าประตูเปียกฉ่ำ เหมือนเพิ่งมีน้ำไหลออกมาสดๆ และกลิ่นเหม็นอับคล้ายผ้าเปียกกับสนิม มันแรงขึ้นจนผมต้องกลืนน้ำลาย
เมยืนเท้าสะเอว ทำหน้าเหมือนครูจับผิด
ไหนผีล่ะ ไหนเสียงน้ำล่ะ มีแต่พื้นเปียก จะบอกว่าผีฉี่เหรอ
ต้นหันขวับ อย่าพูดเล่นแบบนั้น เมยักไหล่แล้วหันมาใกล้ประตู เธอเอามือแตะโซ่ โซ่เย็นจัดเหมือนเพิ่งแช่ตู้เย็น ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น แล้วเมย์ก็พูดประโยคที่ทำให้ผมอยากดึงเธอกลับทันที
ถ้ามีใครอยู่ข้างใน ออกมาหน่อยสิ หนูมาแล้วนะ
ทันทีที่คำสุดท้ายหลุดจากปากเธอ ไฟทางเดินดับพรึบ มืดสนิท เราทุกคนเปิดไฟฉายพร้อมกัน แสงสว่างสั่นๆจากโทรศัพท์สี่เครื่อง ตีกระทบผนัง ทำให้เงาของเรายาวผิดรูป เหมือนคนตัวสูงเป็นเม็ด
กอล์ฟเริ่มหายใจถี่ ต้นสบถเบาๆ ผมยืนแข็งเหมือนเลือดไหลช้าลง และในความเงียบ เราทุกคนได้ยินเหมือนกัน เสียงดัง แกรก ไม่ใช่เสียงไฟ ไม่ใช่เสียงลม โซ่คล้องประตูขยับเอง จากนั้นเสียงน้ำที่ผมเคยได้ยินก็ดังขึ้นชัดๆอีกครั้ง เสียงน้ำไหลจากด้านในห้องน้ำทั้งที่ประตูยังล็อก ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ เมย์ไม่หัวเราะแล้ว เธอเงียบไป แต่ยังยืนท้าทายเหมือนกำลังฝืน ต้นพูดเสียงต่ำ พอ กลับ แต่ก่อนที่เราจะได้ถอย เสียงน้ำหยุดกระทันหัน เงียบเหมือนมีใครปิดมันด้วยมือ แล้วมีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เบามาก แต่ชัดจนหนาวเข้าไปในกระดูก
เสียงผู้หญิงเหมือนกระซิบจากหลังประตู
มาทำไม
เมย์เงยหน้าช้าๆ เหมือนหูไม่เชื่อ แล้วเธอถามกลับ ทั้งที่ต้นกำลังจะดึงเธอถอย
ใคร
ทันทีที่เมย์ถามคำว่าใคร กลอนประตูห้องน้ำดีดออกเอง ประตูแง้มช้าๆ เหมือนมีมืออยู่ข้างในค่อยๆดัน กลิ่นอับพุ่งออกมาแรงจนผมแทบสำลัก แสงไฟฉายส่องเข้าไป เห็นเพียงกระจกเก่า อ่างล้างมือ และเงาสีดำที่ปลายทาง ไม่รู้ว่าเป็นเงาอะไร แต่ผมรู้สึกได้ทันทีว่ามันกำลังมองกลับมา และนั่นคือวินาทีที่ผมรู้ว่า คืนวันนี้เราไม่ได้ขึ้นมาพิสูจน์อะไรแล้ว เราแค่ขึ้นมาเปิดประตูให้มันเห็นหน้าเรา
ประตูห้องน้ำแง้มออกช้าๆ ไม่ใช่แบบแรงลมดัน แต่มันเหมือนมีใครตั้งใจเปิด เสียงเอียดของบานพับดังชัดในความเงียบ ดังจนผมรู้สึกเหมือนมันขูดอยู่ในหัว กลิ่นอับพุ่งออกมาแรงกว่าเดิม กลิ่นเหมือนผ้าเปียกหมัก ปนกลิ่นสนิม ปนกลิ่นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในห้องน้ำกอบทรุดลงนั่ง มือปิดปาก เหมือนกำลังจะอาเจียน ต้นดึงแขนผมแน่น กระซิบเสียงสั่น ภาคิน กูว่าไม่ใช่ละ แต่เมย์ยังยืนอยู่หน้าประตู ตัวแข็ง ไม่ขยับ ไม่ถอย ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไปในห้องน้ำ แสงสั่นๆเผยให้เห็นภาพภายใน กระจกบานยาวด้านซ้าย เต็มไปด้วยคราบน้ำ เหมือนมีคนสาดน้ำใส่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ่างล้างมือเก่า ก๊อกขึ้นสนิม น้ำหยดจากปลายก๊อก
เสียงหยดนั้นทำให้ผมรู้สึกเหมือนเวลาข้างในเดินช้ากว่าข้างนอก ผืนกระเบื้องไม่ใช่แค่เปียก แต่มันเหมือนมีรอยเท้า รอยเท้าเปล่า เลอะน้ำ เดินวนไปมา รอยเท้านั้นไม่ใช่รอยสด แต่มันเหมือนรอยที่ไม่เคยแห้ง จากด้านในสุด ตรงแถวห้องส้วม มีเงาดำทอดยาว เหมือนเงาคนยืนอยู่ แต่ไม่มีตัว ผมรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ เต้นแรงแล้วหยุด แล้วกระชากขึ้นใหม่ เมขยับเข้าไปหนึ่งก้าว ผมอ้าปากจะห้าม แต่เสียงไม่ออก เหมือนลำคอถูกบีบ
ทันทีที่เมย์ก้าวเข้าไป ประตูห้องน้ำปิด เสียงดังสนั่น สะท้อนทั้งชั้น ก๊อบร้องลั่น ต้นสบถหยาบ ผมหันไปจับลูกบิด ลูกบิดไม่ขยับ เหมือนถูกล็อกจากด้านใน เม ต้นตะโกน ไม่มีเสียงตอบ ในห้องน้ำไฟฉายของเมย์ยังเปิดอยู่ แสงส่องไปที่กระจก และในกระจกนั้น ผมเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หลังเมย์ผมยืนแข็ง ขาเหมือนหมดแรง ผู้หญิงคนนั้นผมยาว ยาวจนคลุมหน้า ชุดนักศึกษาขาดรุ่งริ่ง แขนซีดขาว ข้อมือมีรอยแดงคล้ำ
เหมือนรอยเชือก หรือรอยกรีดซ้ำๆ เธอไม่ได้ขยับ แต่เธอใกล้เมย์ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเงาที่หดสั้นลง เมย์เห็นเงานั้นในกระจก ผมเห็นตอนเธอเบิกตากว้าง ปากอ้า แต่ไม่มีเสียงกรีดร้องออกมา เธอหมุนตัวกลับช้าๆ
พี่
เมย์พูดเสียงสั่น
มันอยู่ตรงนี้
ทันทีที่เมย์หันกลับ ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่หลังเธอแล้ว แต่เสียงหนึ่งดังขึ้น ชิดหูผมมาก ทั้งที่ผมยืนอยู่นอกห้องน้ำ เสียงกระซิบ เย็น แผ่ว เหมือนคนพูดทางน้ำตา
มึงเห็นกูแล้วนะ
กอล์ฟกรีดร้อง ผมหันซ้ายขวา แต่ไม่เห็นใคร
แล้วเสียงกรีดร้องของเมย์ก็ดังขึ้น ดังจนผมเจ็บแก้วหู เมย์ถูกแรงบางอย่าง ดึงกระชากไปด้านใน ร่างเธอล้มลง ถูกลากไปตามพื้นกระเบื้อง เสียงเล็บขูดพื้นดัง
ช่วยด้วย
เมย์ร้อง เสียงแตก น้ำตาไหล ต้นทุบประตู ทุบจนมือแดง เปิด เปิดอยู่นี้ ผมช่วยทุบ แต่ประตูไม่ขยับ เหมือนมันเป็นผนังคอนกรีต ในห้องน้ำ เสียงน้ำเปิดพร้อมกันทุกก๊อกดังสนั่น น้ำไหลท่วมพื้นอย่างรวดเร็ว เหมือนห้องน้ำกำลังหายใจ เมย์ถูกลากไปถึงห้องส้วมสุดทาง ประตูส้วมเปิดเอง เสียงดัง ผมเห็นเพียงมือของเมย์ที่พยายามคว้าอากาศ เล็บข่วนกระเบื้อง ก่อนที่ประตูจะปิดใส่หน้าเรา เงียบ เงียบแบบไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงน้ำก็หยุด ไฟฉายทุกดวงกระพริบ แล้วดับพร้อมกัน มืดสนิท ผมได้ยินเสียงหายใจ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ดังอยู่ใกล้มาก แล้วเสียงนั้นก็พูด ช้าๆ ชัดๆ
ทีนี้กูก็ไม่อยู่คนเดียวแล้ว
ต้นร้องไห้ กอล์ฟสวดมนต์มั่วไปหมด ผมพยายามตั้งสติ ควานหาลูกบิดอีกครั้ง ทันใดนั้น ประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดออกเอง ช้า เหมือนเชิญ ด้านใน น้ำขังเต็มพื้น กระจกแตกเป็นรอยร้าว และเม
เมนอนนิ่ง ตัวเปียก ตาเปิดแต่มองไม่เห็นอะไร ผมกับต้นลากเมออกมา ร่างเธอหนักเหมือนคนหมดแรง เหมือนคนที่ถูกดูดบางอย่างออกไป ทันทีที่เราออกจากห้องน้ำประตูปิดเองอีกครั้ง เสียงดัง ไฟทางเดินติด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่กลิ่นอับยังตามออกมาไม่หาย เราหามเมลงจากตึก ทั้งตัวสั่น ทั้งร้องไห้ ทั้งพูดอะไรไม่ออก ผมรู้แค่อย่างเดียวในตอนนั้น มีบางอย่างในห้องน้ำชั้น 3ที่ไม่ได้อยากให้เราออกมา และมันได้สิ่งที่มันต้องการไปแล้วบางส่วน เราไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะพาเมลงมาถึงชั้นล่าง
เวลามันเหมือนหายไปเป็นช่วงๆ จำได้แค่เสียงฝีเท้า เสียงหายใจหอบ กับเสียงหัวใจตัวเองที่ดังจนกลบทุกอย่าง เมเวลร้อง ไม่ขยับ ไม่พูดอะไรเลย ร่างเธอเย็น เย็นกว่าคนที่เพิ่งหมดสติ เหมือนคนที่นอนอยู่ในห้องแอร์ทั้งคืน ทั้งที่เราพาเธอออกมาจากตึกเก่าที่อับชื้นรปภ.เรียกรถพยาบาล อาจารย์เวรมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว เร็วเกินกว่าที่ใครจะตั้งคำถาม และแน่นอนคำอธิบายอย่างเป็นทางการคือคำเดิม เด็กมีอาการเครียดเป็นลมในพื้นที่ปิด ไม่มีคำว่าห้องน้ำ ไม่มีคำว่าชั้น 3ไม่มีคำว่าเสียงน้ำ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เมย์ถูกส่งโรงพยาบาล แล้วส่งกลับบ้านในอีกไม่กี่วันถัดมา เธอรอด แต่
เมย์ไม่เคยกลับมาเป็นเมย์คนเดิมอีก ผมไปเยี่ยมเธอครั้งหนึ่ง เพราะรู้สึกผิด รู้สึกเหมือนเป็นคนพาเธอเข้าไป ทั้งที่ไม่ได้ลากมือ แต่ก็ไม่ได้ห้าม เมย์นั่งอยู่บนเตียง ตาเปิด มองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่พูด ไม่สบตา
แม่ของเธอบอกว่า หมอไม่พบความผิดปกติทางสมอง แต่เมย์ ไม่ตอบสนองต่อโลก เหมือนร่างกายกลับมา แต่บางอย่างในตัวเธอ ไม่ตามกลับมาด้วย ก่อนผมจะกลับ เมย์หันมามองผมช้าๆ ปากเธอขยับ เสียงเบามาก เหมือนกลัวใครได้ยิน
เขา ยังอยู่
ผมถามว่าใคร เมย์ไม่ตอบ เธอแค่หันกลับไปมองหน้าต่าง แล้วพูดประโยคสุดท้าย
เขาไม่อยากอยู่คนเดียว
หลังจากวันนั้น ผมไม่ไปเยี่ยมเธออีก ไม่ใช่เพราะไม่สงสาร แต่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเข้าใกล้เธอมากกว่านี้ บางอย่างอาจจำผมได้ ต้นลาออกกลางเทอม ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีโพสต์ลา เขาแค่หายไปจากชีวิตมหาลัย กอล์ฟยังเรียนต่อ แต่ไม่เคยขึ้นตึกบีอีก แม้แต่ตอนกลางวัน เขาจะอ้อมตึกทุกครั้ง เหมือนตึกนั้นมองเห็นเขา ส่วนผม ผมยังเรียนต่อ แต่ผมไม่เหมือนเดิม ผมเริ่มตื่นกลางดึก เพราะฝันถึงเสียงน้ำ ฝันถึงพื้นกระเบื้องเย็น ฝันถึงเงาที่ยืนหลังผมในกระจก และทุกครั้งที่ผมฝันแบบนั้น ผมจะได้ยินเสียงเดียวกันเสมอ มึงเห็นกูแล้ว1 สัปดาห์หลังเหตุการณ์ มหาวิทยาลัยออกคำสั่งอย่างเป็นทางการ
ปิดพื้นที่ชั้น 3 ฝั่งเหนือถาวร ไม่ใช่แค่ห้องน้ำแต่ปิดทั้งโซน เอาแผงเหล็กมากั้น ล็อก ติดกล้อง ติดป้ายเตือน แต่ไม่มีป้ายไหนเขียนเหตุผลจริง ตึก B ยังคงเปิดใช้งาน นักศึกษายังเรียน ยังเดิน ยังหัวเราะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนที่เคยอยู่คืนนั้น รู้ดีว่าบางอย่างยังไม่จบ คืนหนึ่ง ประมาณเดือนหลังจากเรื่องทั้งหมด ผมต้องไปเอาหนังสือที่ลืมไว้ ตอนเย็นไม่ดึกแค่6 โมงกว่า ผมขึ้นตึกบีด้วยความลังเล แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว ผมไม่ขึ้นชั้น 3 สาบานได้
แต่ตอนเดินผ่านชั้น 2ผมได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านบน ไม่ใช่เสียงน้ำแต่เป็นเสียงฝีเท้า เดินช้าๆ เหมือนคนเดินเท้าเปล่าบนกระเบื้องเปียก ผมยืนฟังทั้งที่รู้ว่าควรหนี แล้วเสียงนั้นก็หยุด เหมือนมันรู้ว่าผมหยุดฟัง จากนั้นมีเสียงผู้หญิงดังลงมาจากชั้น 3เบามากแต่ชัด
มึง ไม่ขึ้นมาหากูเหรอ
ผมวิ่ง วิ่งลงจากตึก ไม่หันกลับไปมอง ไม่หยุด ไม่คิด คืนนั้นผมตัดสินใจอย่างหนึ่ง ผมจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก ไม่เขียน
ไม่พูด ไม่เอ่ยชื่อ เพราะผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางเรื่องยิ่งเล่ามันยิ่งอยู่ แต่เหตุผลเดียวที่ผมเล่าให้คุณฟังในคืนนี้ ก็เพราะผมอยากให้คุณรู้ ถ้าคุณอยู่ในมหาวิทยาลัยเก่า ถ้าคุณเจอตึกที่คนไม่อยากอยู่เกินเวลา ถ้าคุณเห็นห้องน้ำที่ปิด ทั้งที่ยังมีน้ำไหล อย่าเข้าไป อย่าลอง อย่าคิดพิสูจน์ เพราะบางที่ไม่ได้ต้องการคนกล้า มันแค่ต้องการใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อน